สวัสดีครับทุกๆคนผมชื่อวัฒนานามสกุลเฉยชื่อเล่นพีซ ผมอายุ 30 ปีครับ ผมมีพี่น้อง 7 คนครับ คุณพ่อคุณแม่ของผมอยู่ที่จังหวัดบัตตำบองประเทศกัมพูชาครับ ผมมาอยู่จังหวัดเสียมเรียบนี้ประมาณ 13 ปีแล้ว ผมทำงานที่IDP Education Cambodia เสียมเรียบ Campus ครับ ผมก็เป็นนักศึกษาภาษาไทยระดับ 2 ที่ LLC ครับ ผมชอบเรียน ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษา ญี่ปุ่นครับ ผมชอบ พูดภาษา ฝรั่งครับ ผมชอบกินอาหารไทยด้วยครับ ผมชอบกินอาหารประเภท อาหารมีรสชาติเปรี้ยวๆและหวานๆครับ ผมไม่ชอบกินอาหารประเภทเผ็ด และขมครับ ผลไม้ของผมชอบกินเยอะๆคือผลไม้มีรสชาติเปรี้ยวๆและหวานๆครับ ผมชอบกิน กล้วยมะม่วง และ ส้มครับ เครื่องดื่ม ที่ผมชอบกินเยอะมากที่สุดคือ ส้มคั้นครับน้ำส้มคั้นครับ ผมชอบ ไปเที่ยวปราสาทกับเพื่อนและ คุณพ่อคุณแม่ ครับ ผมก็ชอบ อ่านภาษา อ่าน หนังสือภาษาเขมรและภาษาอังกฤษ ด้วยครับ ผม ไม่ได้ ทำอาหารครับ แต่ผมก็ชอบดูคุณพ่อคุณแม่ทำอาหาร ให้ผมกินครับ ผม เรียนภาษาไทยที่LLC นี้ประมาณ 5 เดือนแล้ว ผมรู้กัน รู้กันคำภาษาไทยเยอะๆครับ ผมก็พูดได้นิดหน่อยครับ ผมพูดกับเพื่อน กับคุณครู กับคนไทยได้นิดหน่อยครับ ผมชอบฟังเพลงไทยด้วยครับ แต่ผมพูดไม่ได้เยอะๆครับ รู้จักภาษาไทยนี้มีประโยชน์เยอะๆครับ ผมไม่เคยประเทศไทยแล้ว ผม